ครับ วันนี้ผมจะพามาชมข้าวนะครับที่ออกรวง รวงใหญ่มากนะครับ ผมก็ใช้การบำรุงด้วยการปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วยนะครับ เป็นกินลีดนะครับ สูตรหนึ่ง ตรงนี้เนี่ย ฉีดอยู่2รอบนะครับ รอบที่3ก็คือเพิ่มรวงนี่แหละนะครับ เพิ่งฉีดไปแล้วก็ออกรวงมา รวงใหญ่รวงยาวมาก ตรงนี้ต้นนี้ซ่อมเนาะ มาซ่อมทีหลังก็ยังสวยครับ จะพาดูรอบๆแต่ละต้นดูนะครับเนี่ยดูกอนะ กอเดียวก็ขนาดนี้แหละ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยดูรวง รวงยาวใหญ่มาก ดูรวง รวงยาวใหญ่นะครับ อันนี้เพิ่งรวงเพิ่งออกนะครับ สดๆร้อนๆเลยใหม่ๆซิงๆเลย เพิ่งออกมาให้เห็นได้ 2-3 วันนี้ดูรวง ดูความยาวของรวงนะแทบทุกรวงเลย ก็เพราะกำลังออกเนาะก็ยังไม่เต็มที่ เดี๋ยวให้มันย้อยลงสักนิดนึง เราค่อยมาชมกันสวยๆอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้จะให้ดูอดไม่ได้ เห็นมันออกมาสวยงามก็เลยอยากพาชมกัน ตรงเนี้ยโดนซ่อม เพราะว่าตรงเนี้ยน้ำมาแล้วมันก็หอยเอาไปกินหมดนะครับ เชอรี่ ผมก็เอามาซ่อมซ่อมซ่อมไม่คิดว่าจะโตทันเขา ตรงนี้ซ่อมนะครับ แต่ก็ยังสวย เห็นรวงแล้วก็เนาะถ้าได้ฉีดอีกสักรอบนี่จะเจ๋งมาก แต่ว่าผมฉีดไปรอบเดียว สูตร2นะ สูตรหนึ่งก็2รอบ ปรับสภาพดินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะว่ามันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวคอยชมไปเรื่อยๆครับ